นี่เนาะ
ไอ้แพ้เขาในใจเจ้าลำเอียงครับ
อ่าโอเค มันสิว่าเพลงไหนก็คือไอ้แพ้เขาในใจเจ้าลำเอียง
ฉันทั้งอันโสมทั้งอย่างต่ำเลยวันนี้
อีหยังนั่นแหม
โสม
อ๋อ มันสิว่าเพลงหยังก่อน
แสง
แล้วแต่งให้สองเพลง
คือแซ่บ
อะไรนะ
อ่าสองเพลงเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผม
แต่ไม่แต่ไม่ไม่กล้ากินกลัวมัน
อุ๊ยแซ่บ
ไอ้แพ้เขาก่อน
แซ่บเลย ไวน์แบบเลิศ ไวน์แดงอะ
ขวดหนึ่งกับพอดีแม่นอนอิ่ม
ได้เวที
ได้
นอนหลับ
ดึงออกมาอยู่ทันทีนะ
โอเค
แม่ขอ
ก็ดีทุกคน
คิวต่อไปขอฟังเสียงแม่หน่อยนะ เพลงคนต่อไปเป็นเป็นเป็นแม่นะ พกส
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวไปลองให้ลูก
โอ้ย
ไอ้แพ้เขาในใจ
ฟัง
แค่นี้ก็พอดีไปแล้วกับบ้านนี้
เจ้าลำเอียงกับผมเป็นเรื่องที่เก่าๆนะครับ
บอสคะ เดี๋ยวเพื่อนแม่เขารอแฟนเขาเลิกงานห้าทุ่มเขาจะเอาไวน์มา
สองเพลงจบผมแน่นอนนะครับผม
นั่งกินกับบอสคนที่เป็นผู้จัดการอยู่หน้าผับ
อืม
เลิศ
มาโหลด
ประมาณหกเจ็ดโลคืนตามมา
มือจะได้ใช้ซิทธิ์เขา
เขาคงเข้าใจน้องลาย
แม่
แมนบอลา
อร่อยมากเลยเร็ว
อันนี้พี่ดีเอามาใช่ไหม
ยิ่งเข้ามา
แบนเอามาหลายขวด
บ่โดนปานใด
ก็เรียกว่าบอดคนแม่นอนเด้อนอน
กลายเป็นคนสำคัญ ให้มาเป็นคู่แข่งของอาย
ๆอาแกงนี้
ที่หมายปอง
สม
วันวีอร่อยมาก
น้อง
ๆก็ตั้งแต่ตอนใกล้จะนอนตอนจะสวงก็จะเป็นจะสวดอยู่ในหม้อแล้วต้มหม้อบอกไง
นาน เห็นเจ้า กับเขาหยอกกัน
แม่นบ่
อืมอยู่บ้านนะบนบ้านนะพุ่นละ
อายเมื่อยหัวใจ
บ้านของหมอนอนล่ะ
ห้องแม่ก็สี่ที่นอนพอดีเด้
อายสวนออกไปใส่
พอดีพอดีว่ามันจัดไว้
ก็บอกค่อยว่า
คลินิกอันยันว่าดีบ่
อืมก็แม่นอนกับหลาน คุณลุง
บัดกับเขากินเขาเบิ่งหนัง
แล้วก็แอดมินนอนริมฟูกลอยข้างล่างี
ม แต่มองไป
เต็มพอดี
พอดีไปเออ
สี่ที่นอนพอดี
เคยให้อายไปเล่นฮอดบ้าน
ให้ตากสนุกไหม
เดี๋ยวนี้ แต่เขาข้างกาย ตำแหน่งคนรู้ใจ
นาฬิกา อันนี้โกกีซื้อให้พี่น้อง
สงสัยอายสิฟ้า
โกกีซื้อให้มีแต่คนซื้อให้
ยังไม่มีอันใดเป็นน้องเจ้าของ
บอลนาฬิกาซีซ่าหาเสียนี่ไม่เคยมีจะซื้อได้เลยมีแต่คนพนันพนี้ซื้อให้
เขา
พี่เล็กก็ซื้อให้อันนั้นซื้อให้
หรือใจเจ้า
แต่ไม่เขาไม่เคยซื้อของอะไรให้ตัวเองนะพี่น้องอย่างกี่ไรก็คือซื้อกระเป๋าแค่นั้นใบสองใบแค่นั้นจบ
จึงเป็นได้เพียงคนเทคแคร์
แต่ถ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยบ่ค่อยซื้อ
น้องแค่ชั่
แต่ว่าเป็นคนมากมากอยู่แต่บ่ซื้อ
วครา ว
จะเป็นไหนบู
หรือใจสุขียังเทียบบทดีคนไม่อย่างเขา
เชิญเบสเข้ากล้องใหม่ เบสอยู่นี่อยู่บ่
คนครองแชมป์
เพื่อนอาจจะพักผ่อนนะเพราะนั่งไปสนามบอลพี่น้องมั้งเนี่ย
หัวใจเจ้า คือสิแม่นเขา แท้
น้องโกกีเป็นหนึ่งพนักงาน
ๆเจ้าคือสิมักเขาลายแม่นบ่ลา ห่างเหินอายแบบบ่หัวซาทั้งที่เคยแค่ เมื่อเป็นความต้องการของเจ้า
ขออนุญาตขึ้นตะกร้านะครับ
อายสิยอมรับความพ่ายแพ
เป็นสินค้าแบรนด์โซ เป็นสินค้าแบรนด์โซ
หลีกทาง ให้อย่างแฟร์แฟร์แม้เจ้าลำเอียง
แม่กินน้ำเบิร์ด สองแก้วนั่นแหละ มาพี่ชอบ แม่จะได้แปลงร่าง
ไม่น้อยหนาแดงยิ่งคืนนี่นี่
แล้วกันนะครับผมสวัสดีคนดูผ่านทางไลฟ์สดด้วยแล้วกันฮะ
ใช่ ขออนุญาต
ฟังผลงานเพลงชิวๆกับพวกเราในค่ำนี้แล้วกันครับผม
ขึ้นตะกร้านะครับเอฟซี อ่าใครที่ดูอยู่พี่น้องขออนุญาตขึ้นตะกร้าเป็นครีมกันแดดของแบรนด์โซ่ บอบบี้นั่งข้างใครบอบอก ให้เป็นเรื่องออกข่าวออกไปเดาเอา
อายแพ้
มี
คน
เขา
ผู้หญิง
คนในความลับ
เออ
หรือใจเจ้า
เป็นผู้หญิงด้วย
คนในความลับเป็นผู้หญิง
ลำเอียง
สวยมากด้วย
จึงเป็นได้เพียงคนเธอแค่น้องแค่ชั่
คนในความลับ นั่งอยู่ข้างๆไม่บอก
วคราวเหนื่อยใส่สุดขีดยังเทียบบ่ติด
เป็นแพ็กเกจจิ้ง
คนไม่อย่างเขา
ตัวใหม่ตัวเก่าจะเป็นสีสีเขียวกล่องเป็นสีเขียวแต่ว่า
จึงครองแชมป์
ตอนนี้
หัวใจเจ้า
เพิ่นทำตัวอย่างมาแล้วเป็นกล่องสีส้มพี่น้องแต่ว่าข้างในเหมือนเดิมนะข้างในเป็นเหมือนเดิม
คือสิมันเขา แท้
ข้างในเป็นสีขาวเป็นสีเหมือนเดิมพี่น้องเป็นเนื้อครีมเหมือนเดิมกันแดด
ๆเจ้าคือสิมัก
อันนี้กันแดด
กันแดด
เขาหลายแม่นบ่ลา
ห้าสิบเอฟ พี เอฟ
อ่างเห็นอายแบบบ่หัวซาทั้งที่เค
เนื้อเป็นเนื้อแบบบางเบา
กันแดดใช้ดีจริง
ยแพ้
ใช้ดีมากรุ่นนี้ก็ยังดีเลย
ใช้ดีมาก
เมื่อเป็นความต้องการของเจ้า
ถ้าตัวเนี้ยเป็นตัวเนื้อแบบว่าปกปิด
อายสิยอมรับความพ่ายแพ้
ปกปิดดีพี่น้อง
หลีกทางให้อย่างแฟร์แฟร์
ขออนุญาตขึ้นตะกร้าให้นะครับสักครู่
แม้ เจ้า ลำเอียง หลีกทางให้อย่างแฟร์แฟร์
ใช่ล่ะตะกร้าก็ได้ ชึบ
แม้ เจ้า ลำ
อ่าตะกร้ามาแล้ว
ไอ้แพ้เขาหรือเจ้าลำเอียงครับ
ตะกร้ามาแล้วครับ
แล้วก็ผลงานเพลงต่อไปนะครับก่อนส่งต่อแม่ดอกรัก
เออ
ผลงานเพลงอย่างเกาะลองมาหันนะ
ครีมกันแดดหล่อมากขอบคุณนะครับอ่ะ
บ่ฮักบ่ว่าจะรอคำแพงจะเพลงอย่างก่อน
อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้
จะเพลงอย่างก่อน
เขาอ่ะเพิ่ง
บ่ฮักบ่ว่าจะรอคำแพงเว่าน้ำพออายมีแหงสอบเพลงอย่างก่อน
แบรนด์อ่ะไม่ได้จ้างผมนะแต่ผมไลฟ์เฉยๆผมแบบ ผมอยากตอบแทนที่แบบว่าแบรนด์โซพี่เล็กแบบ
เพลงอันเพลงอันเอ็กซ์เก
support โรงแรม support ต่างๆผม
มันลองว่าบ่ฮักบ่ว่าจะรอคำแพงเข้าฝันว่ะ
ผมขึ้นตะกร้าไม่ใช่เลยนะ ผมใน เอฟ ซี เนี่ยอุดหนุนสินค้าพี่เล็กไม่ใช่หรอก
อีกหนึ่งเพลงก่อนส่งต่อแม่ดอกรักครับผมยืนหน้า
พี่เล็กก็ดีกับผมมาก แกไม่ได้หวังอะไรกับผมเลย รักเหมือนลูกเหมือนหลานนี่เลย
นะครับ บ่ฮักบ่ว่าจะดอกคำแพงลองได้เช่นกันนะครับผม
อืม พาไปเที่ยวเกาหลีซื้อเครื่องบินให้นั่ง first class business class ซื้อรองเท้าเพื่อเป็นเสียได้ใส่ เราไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากเรามาขายของให้พี่เล็ก ซุมมักแต่งอย่างเป็นไงกันอย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งดราม่า ก็เลยแบบว่ามินิไอตันจัง
บ่ฮัก
พี่มินิไอสวัสดีครับ
บ่ว่าเจ้าดอกคำแพ
สวัสดีครับพี่มินิไอพี่ไอพี่ไอจ้างเร็วๆ
เว้า
จ้างแน่เตรียมวงปีนี้วางอยู่ดิ
มีแฮ
ปีนี้ว่างอยู่นะพี่
อย่าให้หลายเด้อใจ
ฉลองไหมเร็ว ฉลองแป้งพับมาเร็ว คือ
บอกแน่
เพื่อนไม่ได้จ้างพี่น้องเพื่อนไม่ได้จ้างแต่ว่า
เจ้านา ต้องยังมา
พาเขาไปเที่ยวเกาหลี
เฮ็ดงานใจใจ
ไปกับตัวนั่ง business นอนไปอย่างดี
อาชี พหายแรงเลี้ยงกา
อืมเป็นสปอนเซอร์ค่ายทุกปี
ย
จ่ายค่ายปีหนึ่งแบบหลายล้านมาก
หัวใจ ไร้ว่า
และไม่เคยมาเรียกร้องอะไรเลย
โอ้ มันต้องอย่างนี้
ข่อยตอบแทนเราคือข่อยมาขายของให้เราอย่างพี่น้องอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี อุดหนุนสินค้าเราแค่นั้น
อย่าคิดอย่าว่า
จิ้มตะกร้าหลายๆพี่น้อง
ใช่
กันพอเด้
คือพี่เล็กอ่ะ
อนา
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดค่ายแม่
ถ้าเห็น
ให้เงินค่ายปีหนึ่งอ่ะหลายล้านมาก
ใช่ ใช่
หา
อย่างแต่อัน อย่างแต่วันมีอันนี้ยังมีอันนี้ยัง
ตัว ทางสายต
แล้วก็ดูแลทุกคนด้วยนะ
ทุกคน
ดี
า
ผู้นั้นผู้นี้อ่ะสมมติว่าคนนี้ไม่ได้เป็นมานอกใช่ไหม
มากเลย
เขา
โอนเงินให้ผู้นี้สงสารเขาก็โอนเงินเขาวางสีแม่แค่ดีดี
เจ้านายเขาว่า ไม่
ลูกเราก็ยังหมดแล้ว
ไม่ไม่
ความสุขของพี่เล็กคือ
ได้ดูแล
ดูแลศิลปินโตเกียว
รอยยิ้
แล้วก็ไม่มาไม่เคยมาแบบว่า
ม ใจ
ต้องตอบแทนฉันอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่มาจำจีนุน
บัวบัวเคยว่าอย่างจักอย่าง
ช่วยเดินทางไกล
ใครอยากขายก็ขายไม่ขายก็ไม่เป็นไร
ย้อนแล้วมาบอกก็พ่อแกบอกว่าไม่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 ต้องการอะไรเลยเราก็เลยเกรงใจเลยช่วยกดตะกร้ากันแดดหน่อยนะครับ
ทักทาย แค่
ให้เราอุ่นใจให้เราดีใจได้พี่น้องซอยไฟแน่
ก็แค่หวัง
เดี๋ยววันไหนว่างแม่ก็
อุ้ยมวนอะไร
ได้ได้
เอ่อไลฟ์สด
ไหม
ไอ้
แต่
โลชั่น
ใดๆคือของแกก็ใช้ดีจริง
ส่งยิ้มมาบ้าง
ใช้ดีจริงๆอันนี้เราใช้
ๆใช่
คงบ่เปลืองเวลา
ด้วยตัวเองแล้ว สัมผัสด้วยตัวเอง
ใช้ดีพี่น้อง
เกินไป
เป็นเนื้อบางเบา
หัวใจ มีแหง ฝึกลุยสร้างฝัน
แม่แม่คิง เขาแบงค์หน่อย เขาแบงค์
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพ
คำเพลง
ง
เว้าน้ำพอได้มีเอง
บ่แย่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มอง
โฟกโฟก
มี ใจมัน
โฟก
หมดแล้วนะนี่
ขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุ
หมดแล้ววะ
แอป
ญใจ เอาส่งต่อแม่ดอกรักดวงมาลาครับ ขอบคุณครับพบเจอกันใหม่ปีห้าห้านะครับสำหรับผลงานเพลงนี้
สวัสดีนะครับขอบคุณน้อง
เกือบหมดวะ
สกาย
พวกเธอเติมน้อยอ่ะอันนี้ของใครอ่ะของของแม่คิงครับ
เดี๋ยวแม่ดอกรักในผลงานเพลง
รอยยิ้มจิ้มป่นนะคะ
อะไรดีฮะ เรายิ้มจิ้มโป่งครับ
แม่คือบ่เห็นหูบอด
เพลงนี้คุณแม่เป็นคนแต่ง
แม่เสียบถึงรู้แล้ว
อดีต
แม่ก็บ่เคยถูกเสียบ
ขอว่า
<laughs>
บ่เคยเสียบ
รอยยิ้มจิ้มโป่ง
เลิศ
ภาพนี้ เอฟ ซี อยากเห็นมากเลย
แมนครับ
รอยยิ้มจิ้มป่นประมาณ
อ่ะ
ยี่สิบห้า ปีถ้วน
โอ้โหยูริรู้จักเพลงนี้หรือยังครับ โอ้ผมยังไม่เกิดเลย
อันนี้เป็นกันแดดตัวกับอ่าเป็นกล่องใหม่สีส้มเนาะแต่ว่าในนั้นไม่ขึ้นสีเขียว
สีผาสีค่อย อัน
เพราะว่า
อันผู้จัดการเจ้าแต่งเพลงสาวเด็กสาว
มันยังไม่อัปเดตแต่ว่า ข้างในเหมือนเดิม สูตรเดิมนะครับ ตัวนี้คือใช้ดีมาก
คือ
เอาอันนี้เป็นมันมันมันมีกี่เบอร์แม่หรือมันเป็น
ซ้ำจังไม่ได้ใส่เพลง
อันนี้มันจะผสมรองพื้นเลยครับบอส
ไปลองแม่นะ
อันนี้คือแทนรองพื้นเลยเนาะ
ใช่
ไม่บอกบลด
แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยง่าย
เรียนห้าไข่
บางเบา
มีอะไรยิ้มจิ้มโป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นตามแม่ก็ได้
หลอดนี้สามสิบกรัมนะ
ไม่กับพี่มาเรื่องอะไร
หลอดนี้สามสิบกรัม
เอ่อ
พกขึ้นเครื่องได้
อีเมลบอกโอเอกตีในวันนี้ปิ้งเลย
หลอดนี้สามสิบกรัม
ยิ้มงามแท้น้อง เออ ให้ฟังไปเลยนะคะ ถูกค่ะ
ความสุขข่อยแต่ละมือบ่มีหยังข่อยเห็นหมู่ข่อยไลฟ์สด
ยิ้มงามแท้น้อง
โอเคแล้วข่อยจบแล้วข่อย
ขอเพียง
เมื่อนี้ข่อยก็ได้ถามมาวันนี้ไลฟ์ยัง คือ ก่อนที่นางจะไลฟ์อ่ะ
คน
เบสอ่ะ
โทรหา
thank you หนาหรือบางนี่
บ่หวัง
ใครเท
ได้อายเป็นแฟ
ผมเทครับ อาจจะแบบ
น
ไม่ไม่น่าจะเยอะนะบอส
แล้วดูของตัวเองมานี่
บอกบ่พอ
ของฉันเต็มแก้วเท่ากับพวกเธอสามแก้วนะนี่
สิขอเป็นคู่คุณแท
ใช่ครับบอส <laughs> ตรงนู้นเขาเล่นเล่นกันโหดมากเลยครับ
น บ่ได้เป็นแฟน ขอรอยยิ้มแทนได้บ่
คอตกหมอนไหม
รูปหล่อแท้น้อง น้องขอถ่ายรูปน้ำแน่ พอได้อวดแม่
รู้ไหมว่าวันนี้ทำไมถึงเบสไปไล่อยู่สนามฟุตบอล
อยู่แดน กันนี้ ดีพอ
ผมตามงานผมตาม นางไลฟ์หรือยัง ทำคอนเทนต์หรือยัง เอฟ ซี รออยู่แต่ไม่ได้บอกให้ไปขายของนะบอกให้ไลฟ์เฉยๆไลฟ์พูดคุยเฉยๆ แต่
ได้
เล่ากับอะไร ตามภาษาเล่าอะไร
ถ้าขอรอยยิ้มไปโชว์
แล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้อาควาโกวีเป็นสูตรน้ำเป็นกันแดดสูตรน้ำพี่น้อง กันแดดสูตรน้ำแล้วมันจะขาวขึ้น
สิมีแฮงปาน
เป็นเนื้อน้ำ
ได้กินผักหอม
เป็นสูตรน้ำ
งานหนัก
มีสองตัว
สู่ตายบ่ปากบ่จม
มีสองตัวนะครับ
หน้ามืดบ่ลง ได้ดมรอยยิ้ม
เดี๋ยวผมขึ้นให้สองตะกร้าเลยนะครับ ขออนุญาตขึ้นให้สองตะกร้าเลยนะ
งามแท้น้อง
อ่า
ขอให้
อันนี้เป็นสูตรอาควาอาควาโกวี
จักอ่อน
เป็นสูตรตัวยาวนี้นะครับ
สิใส่เป๋าสา
สูตรอาควาอาควาโกวี
ฝากหัวใจ
เป็นครีมกันแดดเนื้อ
ตลอดปี
กันแดดเนื้อพี่น้องเห็นปะ
ในรอยยิ้มอาย เติม
กันแดดนะครับผมอันนี้เป็นกันแดดเหมือนกันเลยทาก่อนออกแดดสิบห้านาที
บ่ยานปัญหา
ลูกๆเหรียญน้ำพอขายของ
ถ้าได้รอยยิ้ม
เพิ่นดีน้ำเฮ้าเฮ้ากับต้องตอบแทนเพื่อนละพี่น้อง ดีน้ำเฮ้าคัก
น้องโนเก่งจังเลยลูก
จริงๆนะ
นี
แบบตั้งแต่
่
ตั้งแต่ผม
ใจมากเลยนะคะ
ตั้งค่ายมานะแล้วแบบไม่มีเงินตั้งตัวนะ
พาร์ทเมเสียงดีบักผู้บ่าวหน่อยอันนั่งอยู่ข้าง
มีบอสเฟรมให้มาล้านหนึ่ง แล้วก็
พลังเสียงกันเลยหลายแน่นะคะ
พี่เล็กเนี่ย พี่เล็กเนี่ยคือ
เพลง
นับครั้งไม่ได้ที่ support
มักรักข้ามแพงเลยล่ะ ปิดตาแพง และเพลงต่อไปนะคะแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
มาเนี่ยก็มาจอง รีสอร์ทโรงแรมยิ่งใหญ่อลังการเหมาโรงแรมเหมารีสอร์ทหมดเลยเมีย
ดีจบ จบแล้วไม่ต้องย้อนนะ
คือผมมีทีมงานกี่คนอ่ะแกไม่เคยแบ่งแยกเลย
ย้อนดูก็ได้แต่ย้อนใช่ไหมจะไม่เอาแล้ว
ผมรักใครแกก็รักด้วย
เพลงต่อไปแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ
<laughs> เออ
ที่เยอะมากเลยนะอยู่ฝั่งนั้นสองสองสองศาสตร์เต็มหมดเลย
พี่เล็กเกมไม่ได้รักผมแบบ ชู้สาวแม่ แกเห็นใครแบบน่ารักกับผมแกก็รักด้วย แต่ว่ามันมีมันมีคนหลายๆประเภทที่แบบว่า support เราแต่ว่าพอพอเราแบบมีคนมาใกล้สิ ก็สิเครียดเฮาก็สิบ่ให้เฮาแต่พี่เล็กไม่ใช่
ก็
มีแต่ความหวังดีมีแต่ความเป็นห่วง
ผลงานเก่าๆนะคะที่แฟนเพลงยังชื่นชอบอยู่นะคะอยากฟังเพลงไหนก็ขอมาได้เลยนะคะ
มีแต่ความหวังดีมีแต่ความเป็นห่วง กันแดดตัวไหนหน้าเบาๆ
วันนี้เต็มที่กับทุกคนนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้หน้าวาว อันนี้เป็นเน้นเน้นหน้าวาวเป็นเน้นแบบว่าไม่เน้นแบบว่าเป็นแบบ
แล้วก็ขอบคุณงานสนุกนะคะที่ถือว่าเราระเบียงความสุขวันนี้เนาะ
รองพื้นแต่อันนี้มันผสมรองพื้นไง
ผู้ใดอยากได้โลชั่นนะคะโลชั่นกลิ่นหอมมากเลยสีเป็นโลชั่นสีชมพูนะคะ
ตัวนี้ผสมรองพื้นเลยอีตัวเนี้ย อีตัวกล่องสีส้มเนี่ยสีเนี่ยอันนี้ผสมรองพื้น
โดยเฉพาะกันแดดนะคะทุกคนน้องๆทีมงานโตเกียวมิวสิกใช้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณคุณเล็กนะคะที่
อันนี้จะเป็นแบบ ทาแล้วแบบ เป็นแบบเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเป็นธรรมชาติ
ดูแลพวกเรา
เป็นสว่างขึ้นแต่ไม่ใช่แบบปกปิดมาก
โตเกียวมิวสิกนะคะวันนี้
ตัวนี้
ขอบคุณมาก
เป็นสูตรกันแดดแบบว่าไม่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 ต้องการแบบเป็นเหมือนรองพื้นถ้าสูตรรองพื้นตัวนี้เลย
เกิดมาชาตินี้ได้ทำดีกับอายก็พอ แต่สร้างมาพอ หากเพียงพอแค่เพียงได้พบ ถึงแม้ตอนนั้น อายเป็นอายเป็นผู้มาโค สุดท้ายน้องไทยต้องจบ ท้องฟ้า จากใจอังว่างได้ร่วมทางกับไอ้ชั่วคราว ดังลมพัดเป่า หลอกคนเหงา
จริงๆนะผมผมเคยเจอมาหลายคนแล้วแบบ
ให้คอยใจทา
บางคนน่ะต้องการ
ง ได้ลืมแม่
support บอสบิ๊ก แต่ถ้าเกิดบอสบิ๊กมีคนแบบเข้ามากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเนี่ย
เอาใจใส่ ได้เพียงครึ่งทาง
ก็วิ่งหนีนะ เพราะบางคนบางคนเขาไม่ได้รักแบบ
เมื่ออายแต่ใจไกลห่าง
แบบรักธรรมชาติแต่พี่เล็กแกรักธรรมชาติ
ไป เดินทาง
พี่เล็กแกรักแบบ
กับสาวผู้ใหม
แบบเหมือนลูกเหมือนเหมือน่ลูกคนนึงเหมือนน้องชายคนนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม ไปเกาหลีไปเกาหลีเนี่ยแกก็จองไปเกาหลีเนี่ยแกจอง business นั่งเลยไปกลับเลย ไต้หวันก็ business
ว่าได้เป็นผู้ ขออยู่อย่างผู้ทำใจ
แกเพลงนี่ส่งเพลงส่งเพลง
ได้เห็นดีน้ำได้ทำบุญต่อน้องก็
เปิดตัวให้นี่ วงไงแหม
พอใจ แอบทางเดียวเรื่อยไป
เสียงใครร้องอ่ะเสียงใครร้องเอา
ได้ทำดีกับอายก็พอ
เสียงใครร้องเอา
จะสร้างมา น้องสิขอหอบใจโลกนี้ ขอรักหักอาย มีแต่ไม่ขอ
ปีเนี้ย ผมถือว่าผมได้แบบ
โชคดี
ปีนี้เป็นปีที่แบบผมดีใจมากนะทำวงแบบ
ไอ้อาไอเสียวชีวิตแค่นี้ก็ดี
มีเพชร เพชรนินจินดาเต็มวงไปหมด
ใจแล้
แม่ดอกรัก
ว
ใครจะไปคิดว่าเอาระดับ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 ราชินี เพลงอกหักอะ มาอยู่วงได้อะคิดดู
เป็นความรักของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แล้วแบบคนลุกพูดแล้วพูดแล้วขนลุก เพลงแกดังมาก ต้องมาเสียตัว
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ให้ผัวชาวบ้าน
ถึงนิสาจะลองได้ไหมเนาะ อาจูนี่มา น้องสีถากับแม่มามาฟีดกัน
คุณบิ๊กผู้จัดการบด
ฟีดเลย
บดบดบด
มุมนี้
บดบด จริงเหรอครับ
ฟีดกัน เอเมโน
เพื่อนบ้าน คุณบิ๊กผู้จัดการโบ๊ทยังไม่ส่งราคาคิวมกราหกเก้าสามวันติดให้พี่เลย
ตัวไหน
พี่รอมาสองวันแล้วสัน
คุณนุชนุชไหน
คนงานกันมัน
สามวัน
เลขาเพื่อนเลขาเพื่อนรอมันอันนี้เจ้าของมันบอก
ไล่ตัวไหนเนาะ
อาสิทา
ใช่ไหมฉันฉันฉันก็ถามว่าเพิ่นถามสัญญาบอ
ไหน
ปกติส่งอยู่นะครับ
สิรอ
ไล่ไหนครับพิมพ์พิมพ์อีกรอบเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวฉันปักหมุดแล้วก่อน ปักหมุดไงวะ
น้องทอ อยู่กทม หา
อ่าเจ้าภาพอัน เฮ้ยเบื่อเราบอก เธอคุยกับเราพันน่ะแม่
โมเมนต์ไล่แล้วเอ็นเอ็นนี่บ่
ลองโทรหาลองโทรยำหาเราอีกดู
โทรมาอีกรอบนึงครับ ลังเทือบอลลังเทือทักมามันสิไปไล่ official ห้องแหม มันมันบ่ได้มาหาไอ้ไล่ตรงไหมครับ
อืม อืม บ้านเราแชทล่าสุดอันไหนอันไหนคือแชทล่าสุด
แชทล่าสุด
เรื่องไหนที่เราเจอพวกนี้ไหมอันเดียวกันไหม
บ่มีนะครับ
อะไรมึงให้เจอแล้วใส่แล้วติดต่อติดต่องานอะไร
บ่ฮู้เด้ครับ แต่ว่าติดต่อผ่านผมมันมันสิมีแค่ LINE Official ที่เคยคุยกันก่อนหน้านั้นแต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไอ้โทรศัพท์ใหม่มันก็เลย เสีย
อ่ารบกวนคุณพี่เดี๋ยวนะ หาเบอร์กันมาหน่อย พี เค ข้างบน เดี๋ยวตามหาเจ้าภาพแป๊บนึงนะครับ คนนี้
แอด พี เค
คนนี้อ่ะคนนี้คนนี้ แอท พี เค สักครู่นะครับ
ตัวอย่าง
underscore
สีฟ้าให้พันเอา
underscore
เอาอีกว่าแม่
M A R
M A R S R I มีแอดไหมให้หรอหรือไม่ไม่มี
ใส่แอด
ใส่ดู
เดี๋ยวเบิ่ง
แอดไปเลย
กะเธอ
หรือหรือมีแอดหรือเปล่า
ที่ทา เป็นจังใดน้องกะสิรอ
ให้เราทักมาอีกรอบนะ
งานแก้บนนะครับ
โอ้ อยู่ต่อทม
เห็นแต่ตัวนี้แต่ว่าไม่มีรายละเอียด
หาเงินสา
เพิ่งส่งมาเมื่อกี้
อันนี้มั้งนี่
เนี่ยเพิ่งส่งมาเมื่อกี้
ใจ
เป็นรูปหมานี่บ่ครับ
พี่
ไอ้รูปอันนี้บ่
อยู่ทั้งพี่
สวัสดีนะครับคุณพี่ทักมาในอันนี้หรือเปล่าในบ้านเขียวยัง
แสดงว่าทักไป Official เรา
เป็นคนใจง่าย สาวมอบปลายคนนี้
ผมมีแอบเด้
สวัสดีครับบ่มีแอด
ให้สม
ไม่ตัวนี้บ่แต่ว่าบ่มีหยังเลยครับ
ไปเบิ้งให้มาเขียนดู คุณพี่คุณพี่เจ้าภาพสักครู่นะครับ เมื่อกี้อยู่ไหนเนาะ อันนี้มั้งนี่ ลองรับสายดิใช่ไหม ฮัลโหลครับ ใช่ไหม ลูกน้องก็สบายสบายร้องเพลงปาร์ตี้หัวหน้าขายของ โอ้ยจุดนี้เอ้ย เสียงบ่ฮอดอ่ะนะ ตอนนี้มันโทรหากันอยู่นะ มันโทรหากันอยู่ติดไหม
จับแต่ปากกา
สิบ่ให้ไผตาม
ปักหมุดกล่องสีส้มได้ครับ อ่าสีส้มคืออันนี้นะครับสีส้มคือกล่องสีเขียวนะครับ
นะคะโอ้โห
ตัวอย่าง
ครับ
เสียงแสบตูดมากเลย ดีใจมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่อบอุ่นมากเลยมา
ยิ้มงามเถอะน้อง
มาลูกจ๋ามาต่อมา
นะครับเดี๋ยวเชิญมือกีตาร์
เมื่อวานก่อนเห็นพี่เจนนี่ได้หมดแล้วสดชื่น พูดถึงพี่บ้านฟินแลนด์ว่าอะไรรู้ไหม
อ่ะเปลี่ยนชุดใหม่มาแล้ว
อาร์ตกับสกาย ส่งต่อนะครับ
ส่งต่อนะคะ
เปลี่ยนมือกีตาร์นะฮะ อ่ะอ่ะแม่ดอลักส่งส่งเลือกนักร้องหนึ่งคนครับ
อ่าตอนนี้ส่งต่อ น้องสกายร้องน้องอาร์ตเล่นใช่ไหม
ครับสกายไปแล้วครับ
สกายไปแล้วเหรอ
หนึ่งคนใช่
เหลือ
ได้ทุกคนเลย
อ่าวิเชียน
เอาพี่เชียนไปแล้วครับพี่เชียนไปแล้ว
วิเชียนก็ไปแล้วใช่ไหม ลีโอ มาลูกมา มาสี่กับสองให้มามีฟัง
น้องลีโอโตเกียวมิวสิกมาแล้วจ้าเชิญครับ
บอส ใช่ไหม แมนบอ
นี่เราผลัดเปลี่ยนกันนะครับผมมือกีตาร์ใหม่นะฮะใช่ใช่
ใช่แล้ว
ฮะ
อ่าเปลี่ยนเซตอาจารย์ดนตรีนะครับนักร้องก็ส่งเหมือนเดิม
อ่านักดนตรีเรียบร้อย
ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวนี้แหละ
กะเดี๋ยวส่งต่อนะครับ เราเปลี่ยนทีมทีมคณะทีมอาจารย์นักดนตรีใหม่นะครับ เป็นอาจารย์อาร์ตนะครับ อาจารย์สกายแล้วก็นักร้องนะครับ ฟังไส้น้องๆลิโอโตเกียวมิวสิกนะครับน้องฟังยิ่งบอก
อ๋อมันเด้ง
สองฟังบอกยาละเครื่องบอก
อ๋อโอเค สัญสัญญาสัญญาพวกนี้ไง
ฟังกลางมันบอกครับฝั่งกลางนะฮะ
สัญญาพวกนี้บอก
พรุ่งนี้เลยไหมเดี๋ยวจะได้นัดให้
ตอนนี้นะฮะผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่นะฮะก็
กี่โมง
บอสสะดวก
สามารถเข้ามาเบิ่งกันได้นะครับหรือว่าตอนนี้
ที่ที่ไหนดี แกอยู่แกสะดวกที่ไหน
ผู้ใดนะฮะอยากได้ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เป็นในเขาใหญ่ไหมครับเดี๋ยวเราหา location ที่คุยกัน
ครีมกันแดดนะครับ Aqua Glowy นะครับหรือจะเป็นครีมกันแดดที่เป็น
เอาที่แกสะดวกก็ได้ เราเราถามว่าพรุ่งนี้ตอนไหนเราจะได้
เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อ